ครับ สวัสดีครับ ผมมอสจาก MOTTO Creator Channel นะครับ คลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงานไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าใครบอกเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าเชื่อคนง่าย และอย่าโอนเงินให้ใครเอาละมาเข้าเรื่องการดูดวงกัน การทำนายของเราอ้างอิงตามแนวทางแบ่งราศีแบบตะวันตกนะครับ แต่ถ้าคุณสะดวกใจจะดูราศีแบบไทยหรือรู้เวลาเกิดจะดูเป็นลัคนาก็ได้เช่นกันทุกอย่างยืดหยุ่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ และการพยากรณ์ของเราอ้างอิงตามแนวทางไพ่ทาโร่สากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ แล้วก็จะไม่ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เราไม่ทำแบบนั้น เราเสี่ยงทายพยากรณ์สิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้น แนวโน้มสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นแล้วมาลุ้นไปด้วยกันว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับหลายท่านสงสัยว่าบางทีเอ้ยคำทำนายดีดวงดีทำไมราศีเดียวกันได้ผลไม่เหมือนกันนั่นเป็นเพราะว่าแต่ละท่านนะแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่วาสนามีมาไม่เท่ากันนี่เองนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณราศีมีนนะครับทำใจสบายๆวันนี้คุณราศีมีนคุณได้ไพ่ โอ้โหราชาไม้เท้า King of Wands การงานชีวิตเด่นมาเลยนะเรื่องการงานชีวิตประจำวันเด่นมาเลยมีโอกาสได้สิ่งดีๆจากผู้ใหญ่ได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ถ้าคุณมีเจ้านายเจ้านายคุณจะเมตตาคุณเป็นอย่างมากถ้าคุณไม่มีเจ้านายแปลว่าคุณจะมีโชคดีจากผู้ใหญ่ท่านอื่นๆเช่นญาติผู้ใหญ่คนรู้จักอะไรแบบนี้ใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องอยู่จะเป็นลูกค้าหรือใครก็ตามที่มีอาวุโสกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าแบบนี้ให้โชคแน่นอน โอกาสดีๆมาจากผู้ใหญ่ใครก็ได้เจ้านายก็ได้หรือผู้ใหญ่ทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับคุณก็ได้นะครับแล้วก็ โอ้สี่ถ้วย Four of Cups ที่ผ่านมาคุณอาจจะยังรู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยได้อย่างใจสักเท่าไหร่ไม่ทันอกทันใจอยากประสบความสำเร็จเร็วๆไม่ต้องใจร้อนสิ่งดีๆกำลังมาแล้วนะครับช่วงเวลานี้ทำสมาธิทำจิตใจให้สงบสบายดึงดูดโชคดียิ่งใจสบายยิ่งโชคดีอะไรที่มันช้าไม่ได้อย่างใจอดใจรอสักหน่อยโชคดีกำลังมาผมเชื่ออย่างนั้นนะครับจากใบแรกโชคดีกำลังมาแล้วขอให้อดใจรอสักหน่อยนะคุณราศีมีนนะครับแล้วก็ ยังไงต่อไปนะ โอ้โหเจ็ดดาบ คุณจะได้ข้อมูลที่มีประโยชน์ ถ้าที่ผ่านมาคุณเคยลังเลสงสัยในบางสิ่งบางอย่างความลับบางอย่างจะถูกเปิดเผยข้อมูลดีๆบางอย่างคุณจะได้ล่วงรู้ข้อมูลดีๆบางอย่างซึ่งมีประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของคุณนะครับไม่ธรรมดา สบายละ คุณเป็นนักลงทุนหรือเปล่าเก็งกำไรสิ่งใดไว้หรือเปล่าหรือค้าขายหรือทำอะไรสักอย่างหรือเปล่าที่ต้องใช้ข้อมูลในทางลับอะไรแบบนี้คุณมีโอกาสได้ข้อมูลดีๆนะประกอบการตัดสินใจแล้วก็ โอ้โห8ถ้วย อะไรที่มันไม่ work แล้วปล่อยวางได้เลย สิ่งใหม่ๆกำลังรอคุณอยู่นะครับ แล้วก็ อย่าไปยึดติดอดีตมากมาย เดินหน้าลุยต่อไป มีสิ่งดีๆรออยู่อีกมากนะครับ คุณราศีมีน แล้วก็โอ้5ถ้วย คุณกังวลอดีตมากเกินไปหรือเปล่า ขออนุญาตแนะนำไม่ได้ว่านะ อะไรที่มันไม่ work แล้วดังกล่าวไปแล้วเราปล่อยวางได้เลย ดวงแบบนี้ชัดเจนถ้า2ใบนี้ออกมาคู่กันชัดเจนว่าอะไรที่ไม่ work แล้วปล่อยวางให้ได้ แล้วคุณจะเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่า นี่ประมาณนี้เลยนะ ไม่ธรรมดา ดีตั้งแต่ใบแรกแล้ว อย่าลืมโอกาสดีๆกำลังมา ขออนุญาตแนะนำว่าอย่าจมอดีตนะครับ อะไรไม่ work แล้วปล่อยวางเลย สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆกำลังมา เป๊ะเลย เด็กถือดาบ ความมุ่งมั่นขยันขันแข็งของคุณจะนำพาไปสู่ความสำเร็จนะครับนะ แล้วก็ คุณราศีมีน สิ่งใหม่ๆกำลังมาแล้ว8ไม้เท้า Eight of Wands ความพุ่งทะยานของ8ไม้เท้าตามหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้เมื่อเสี่ยงทายได้ใบนี้หยิบได้ใบนี้จับได้ใบนี้ได้ดูคลิปนี้เวลานี้คุณมีโอกาสโชคดีเจอสิ่งใหม่ๆที่กำลังพุ่งทะยานเข้ามาอย่างรวดเร็วทันใจ จากแต่เดิมที่คุณอาจจะรู้สึกไม่ทันอกทันใจรอแล้วรออีกก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างหวังสักทีจากนี้ไปชีวิตคุณจะเข้าที่เข้าทางเร็วขึ้นคุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ดังกล่าวตั้งแต่ตอนแรกนะครับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่การอยู่ถูกที่ถูกทางบางท่านเปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่หรือทำสิ่งใหม่ๆให้ตัวเองสิ่งใหม่ๆจะนำโชคดีมาให้คุณนะครับมีโอกาสทางการเงินได้ด้วยเพราะงานดีเงินก็จะดีตามมาด้วยกันเป็นแพ็คคู่เลยนะ นอกจากนี้8ไม้เท้าคือความก้าวหน้าอะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่คุณคาดหวังอยู่จะมีความก้าวหน้าทันอกทันใจย้ำว่าทันอกทันใจ นะครับแล้วก็ คุณราศีมีน โอ้โห10ถ้วย ทันอกทันใจครอบครัวสุขสันต์ชีวิตเจริญรุ่งเรืองผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดีกว่านี้ณเวลานี้ไม่มีอีกแล้วถ้าที่ผ่านมาคุณเคยหงอยเหงาเบื่อเบื่อชีวิตเซ็งๆไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะหันไปคุยกับใครลองคุยกับครอบครัวปรึกษาครอบครัวดูไพ่ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่านับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะมีความสุขเกี่ยวกับครอบครัวมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องหรือจะเป็นครอบครัวส่วนตัวสามีภรรยาบุตรบริวารบุตรหลานอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าชีวิตคุณอยู่ในบริบทใดบางท่านที่เป็นคนโสดลองปรึกษาพ่อแม่พี่น้องดูซิว่าจะเอายังไงกับชีวิตอาจจะขอทุนเรียนต่อขอทุนไปทำงานลงทุนอะไรสักอย่างซึ่งครอบครัวสามารถให้คำปรึกษาคุณได้ให้คำแนะนำที่ดีต่อคุณได้แม้แต่ให้เงินทุนกับคุณได้ปรึกษาครอบครัวนะครับมีอะไรลองปรึกษาครอบครัวดูหรือบางท่านถ้าไม่สนิทกับครอบครัวหรือมีปัญหาใดๆอยู่ก็แล้วแต่ทำนายเพิ่มเติมได้ว่าปัญหาในครอบครัวจะคลี่คลายจะหันกลับมาคุยกันดีๆได้มากขึ้นแบบนี้นะครับประมาณนี้เลยสิ่งดีๆมาแน่นอนอ๋อและอีกอย่างหนึ่ง ถ้าคนโสดที่อยากมีครอบครัว คุณจะเจอคนที่น่าสนใจเข้ามาให้ศึกษาดูใจนะครับ ไปกันต่อคุณราศีมีนแล้วก็ โอ้โห The Sun คุณราศีมีนโชคดีมาถึงหน้าประตูบ้านแล้วน้อมรับไว้เลยผมรับด้วยคนเราจะโชคดีไปด้วยกันการเสี่ยงทายได้ไพ่ The Sun ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆ The Sun ไม่ได้ออกบ่อยๆตำราสากลว่าไว้เมื่อ The Sun ปรากฏแปลว่าโชคดีมาถึงแล้วนะครับทางสะดวกทางสว่างฟ้าเปิดแล้วหยิบจับอะไรก็จะง่ายได้เรื่องยากจะง่ายปัญหาจะคลี่คลายมีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งนี้ไม่ได้แปลว่าเปิดไพ่แล้วมันจะดีเลยหมายความว่าดวงคุณดีแล้วฟ้าเปิดแล้วทางสว่างแล้วที่เหลือคุณต้องไปสานต่อด้วยความสามารถของคุณนะครับไม่ใช่อุ้ยเปิดไพ่ดวงดีแล้วไม่ทำอะไรนั่งเฉยๆรอดวงไม่ได้นะ ดูดวงต้องไม่งมงายดวงดีแปลว่ากำลังใจดีเอากำลังใจดีไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆด้วยความสามารถของคุณแล้ว The Sun จึงจะปรากฏผลสำเร็จเชิงประจักษ์นี้ ดูดวงอย่างสร้างสรรค์นะครับนะ ไม่ใช่เปิดไพ่ปุ๊บดีปั๊บไม่มีหรอกแบบนั้นนะ ไพ่ดีหมายความว่าโอกาสดีกำลังมาคว้าให้ทัน นะประมาณนี้แล้วก็โอ้ดีใจแทนคุณมีน โอกาสดีๆมาโอกาสทางการงานการเงินครอบครัวก็ดีดวงขึ้นแล้วล่ะถ้าใครเคยมีปัญหานะปัญหาจะคลี่คลายได้ คลี่คลายได้ สิ่งดีๆจะเข้ามาให้เลือกสรรเพียบเลย7ถ้วย Seven of Cups ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าไม่มีทางเลือกไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตจากนี้ไปจะมีทางเลือกดีๆเข้ามาให้คุณเลือกสรรมากมายจนคุณละลานตาจนแทบจะเลือกไม่ถูกเลือกดีๆก็แล้วกันเพราะคนเราคงไม่สามารถคว้าทุกอย่างเอาไว้ได้ให้เลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองที่สุดนะครับมาดูกันต่อนะครับเราจะยังไงต่อไปคุณมีน โอ้ Devil อิ่มหนำสำราญ วันนี้มีทั้ง The Sun มีทั้ง Devil ก็คงต้องทำนายตามหน้าไพ่เลยว่าคุณจะมีความอิ่มหนำสำราญทางโลกอย่างเต็มที่ทางโลกคืออะไรไม่ต้องขยายความเยอะการกินการอยู่หลับนอนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความอุดมสมบูรณ์กิเลสตัณหากามราคะอะไรก็แล้วแต่มีข้อดีใบนี้เป็นไพ่ไม่ดีมีร้าย Devil นะข้อดีคืออิ่มหนำสำราญดังกล่าวแล้วก็มีเสน่ห์เมตตามหานิยมในบางท่านแต่มีคำเตือนเล็กน้อยเท่านั้นคืออย่าเผลอมัวเมาอย่าสนุกเกินพอดีนะครับประคองตัวให้อยู่ในความถูกต้องอยู่ในสิ่งที่ถูกที่ควรอย่ามัวเมาไปกับสิ่งยั่วยุทั้งหลายมีความสุขได้เอาแต่พอดีแล้วคุณจะมีความสุขความเจริญแน่นอน ขอใบสรุปหนึ่งใบให้คุณราศีมีนนะครับทิ้งท้ายวันนี้ดวงดีแล้วล่ะมีเกณฑ์รับทรัพย์รับโชค ปัญหาคลี่คลาย ใครที่เคยเหนื่อยยากรู้สึกปัญหาเยอะจะฟื้นตัวคลี่คลายได้แน่นอน โอ้โหคลี่คลาย The Empress ดีใจด้วย ใบนี้ออกมาไพ่จักรพรรดินีก็หมายความว่าคุณจะได้รับการยกย่องได้รับเกียรติในสังคมสูงขึ้น มีการยกระดับฐานะชีวิตที่ดีขึ้นนะได้พบกลุ่มผู้คนที่ดีมากกว่าเดิม ใครเคยมีปัญหากับผู้คนปัญหาจะคลี่คลาย มีโอกาสเจอเพื่อนใหม่ที่ดีกว่าเดิม ถ้าคุณผู้หญิงเสี่ยงทายได้ใบนี้ คุณจะได้สังคมใหม่ที่ดีกว่าเดิม ถ้าคุณผู้ชายได้ใบนี้ คุณมีดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจน คบหาสุภาพสตรีแล้วจะโชคดี ได้รับการสนับสนุนจากสุภาพสตรีนะครับ และทำนายเพิ่มเติมใบนี้ได้ด้วยว่าถ้าคุณที่มีครอบครัวนะ สอดคล้องกับ10ถ้วยเมื่อกี้นะครับ10ถ้วย Empress คนที่มีครอบครัวแล้วสามารถมีบุตรได้นะ หรือมีบุตรเพิ่มก็ได้ ถ้าพร้อมนะ ถ้าพร้อมก็จัดไป แต่ถ้าไม่พร้อมก็ป้องกันดีๆ Empress the Sun ด้วย โชคดีกว่านี้นะ เวลานี้ไม่มีอีกแล้ว เป็นช่วงดวงขาขึ้นของคุณราศีมีน ดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การกระทำ ผมย้ำอยู่เสมอ ดวงดีแล้วถ้านั่งเฉยๆก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ดวงดีแล้วรีบทำความดีเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะ โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ